สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่เหนียงพารวย channel ค่ะ มาวันนี้แอดมินก็มีตัวเลขติดบนแล้วก็เลขติดล่างมาฝากท่านผู้ชมนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ขอฝากคำเตือนนะคะ ฝากคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มีตัวเลขติดบนค่ะ เลขติดบนงวดนี้นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ เลขติดบนนะคะแอดมินก็ให้ไว้นะคะ 5 8 แล้วก็ 1 นะคะ ก็ปรากฏว่า 5 เข้าที่หลักร้อยนะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 504 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวออก 31 เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แต่แอดมินว่าเป็นเลขติดบนนะคะ ก็คือเข้าที่ 5 หลักร้อยนะคะ ก็ถือว่าเข้าอยู่นะคะ ก็ถือว่าเลขติดบนก็ยังคงเดินดีค่ะ คงเข้าบ่อยเดินดีอยู่นะคะสำหรับเลขติดล่างนะคะ เลขติดล่างงวดวันที่ 16 มิถุนายน 67 นะคะ เลขติดล่างให้ไปที่ 8 3 แล้วก็ 0 นะคะ เลขท้าย 2 ตัวออก 31 นะคะ ก็เข้าไปที่เลข 3 นะคะ ก็ถือว่าทั้ง 2 ชุดนี้ก็ยังคงเข้าบ่อยเดินดีนะคะ แอดมินก็เลยเอามานำเสนอต่อนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ เลขติดบนงวดวันที่ เลขติดบนนะคะ เลขติดบนงวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะ เลขติดบนมี 6 ค่ะ มี 9 แล้วก็มี 2 นะคะ ไม่มีตัวเน้นนะคะ ทุกๆตัวเลขมีโอกาสมาได้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะ ว่าจะเข้าบนเข้าล่างอีกหรือเปล่านะคะ ตัวเลขติดบนนะคะ 1 กรกฎาคม 67 นะคะ มี 6 มี 9 มี 2 นะคะ ท่านใดที่มีตัวเลขแนวทางที่ แม่นๆก็มาแนะนำแอดมินได้นะคะ มาจับคู่มาประกบช่วยกันได้นะคะ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ส่วนเลขติดล่างนะคะ เลขติดล่าง เลขติดล่างนะคะ งวดวันที่ 1นะคะ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะ เลขติดล่างนะคะ จะเข้าบ่อยจะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอมาลุ้นไปด้วยกันนะคะ เลขติดล่างนะคะ มี 1 ค่ะ มี 6 แล้วก็ มี 9 นะคะ ถ้าหากว่าตัวเลขหรือ สูตรคำนวณไปตรงกับอาจารย์ท่านใดหรือเซียนท่านใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ตัวเลขก็อาจจะซ้ำกันนะคะ ตัวเลขติดล่างค่ะ เลขติดล่างวันที่ 1 งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 นะคะ มี 1 6 แล้วก็ 9 นะคะ ท่านผู้ชมก็ มาช่วยแอดมินจับคู่มาประกบคู่ได้นะคะ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ก็ถือว่ามาเป็นสะพานบุญให้แก่กันและกันนะคะ เลขติดล่างนะคะ 1 6 9 ส่วนเลขติดบนนะคะ มี 6 มี 9 มี 2 จะเดินดีต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ก็ต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะ แล้วแอดมินก็มีตัวเลขกำลังวันมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ ซึ่งตัวเลขกำลังวันก็ถือว่าเข้าบ่อยเดินดีเหมือนกันนะคะ แอดมินก็เลยอยากที่จะเอามานำเสนอให้กับท่านผู้ชมนะคะ เพื่อจะได้นำไปเปรียบเทียบกับหลายๆแนวทางนะคะ คือของงวดที่ผ่านมานะคะ เลขกำลังวันอาทิตย์นะคะแอดมินก็ให้ไว้นะคะ 1 3 แล้วก็ 7 นะคะ ก็มาทั้ง 1 แล้วก็มาทั้ง 3 เลยนะคะ เลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ออก 31 เอ้ยบอกไม่ใช่นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เลขท้าย 2 ตัวนะคะ ชุดเลขท้าย 2 ตัว ออก 31 นะคะ ก็มาทั้ง 1 แล้วก็ 3 เลยนะคะ ส่วนชุดนี้แอดมินยังไม่ได้มานะคะของแอดบีนะคะ ถ้าแอดมินได้มาเมื่อไหร่แอดมินก็จะรีบนำลงให้กับท่านผู้ชมทันทีเลยนะคะงวดที่ผ่านมาแอดบีก็ให้วิ่งรูดบน 3 นะคะ แต่ว่า 3 ไปลงล่างนะคะ ก็ถือว่า ไม่เข้านะคะ แต่ก็ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนตัวเลขกำลังวันนะคะ งวดต่อไปงวดนี้นะคะ งวดวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ก็ตรงกับ วันจันทร์นะคะ เลขกำลังวันจันทร์นะคะ เลขกำลังวันจันทร์ ขอแอดมินเปิดดูข้อมูลสักครู่นะคะ มีตัวเลขกำลังวันนะคะ มี 0 ค่ะ มี 3 แล้วก็มี 9 ค่ะ ก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับตัวเลขกำลังวันนะคะแอดมินก็ นำเสนอหลาย งวดแล้วนะคะ ก็เข้าทุกงวดนะคะ ไม่เข้าตัวหนึ่งก็จะเข้า2ตัวบนล่างนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่คอยติดตามคอยรับชมคอยรับฟังนะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยก็ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปังปังรวยรวยรวยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ